เจียงปี้หลานเจ้ามันน่ารังเกียจจริงๆ ครั้งนี้นับว่าเจ้าโชคดีไป ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือข้า ฮะ ขอบคุณข้าเหรอ เจ้าหนู ถ้าเกิดเจ้าอยากจะขอบคุณข้าจริงๆ ก็จงมอบร่างกายของเจ้ามาซะ ชินหนานเจ้ารีบหนีไปเร็ว เจ้าหญิง คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ จะไม่มีใครหนีไปไหนได้ทั้งนั้น เจ้าจงยืนอยู่นิ่งๆแล้วรอให้ข้ากลืนกินร่างกายของเจ้าอย่างมีความสุขเถอะ ถ้าเกิดเจ้าขัดขืน เจ้าจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน มรณะแห่งภูตปีศาจข้านับถือที่ท่านช่วยข้าเอาไว้ แต่คนพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ถ้าเกิดท่านทำอะไรพวกเขาข้าจะระเบิดตัวเองทิ้งไปซะ เจ้าเด็กน้อย เจ้ามันร้ายกาจนัก เอาละทุกคนออกไปซะ เจ้าหญิงเมียวเมียวท่านรีบพาทุกคนออกไปก่อน ข้าจะใช้ตาเพื่อเรียกจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างออกมา ทุกคนตามข้ามาเร็วเข้า ตอนนี้มรณะแห่งภูตปีศาจไม่สามารถทำอะไรฉินหนานได้หรอกนะ พวกเราอยู่ไปก็เป็นภาระเปล่าๆนี่ท่านพูดถึงอะไร อีกไม่นานพวกเจ้าก็จะรู้เองนั่นแหละ ทำไมผู้หญิงตัวเล็กถึงได้มองข้าด้วยสายตาที่สมเพชแบบนั้น นางคิดว่าข้าไม่สามารถควบคุมร่างกายของฉินหนานที่สูญเสียพลังงานทั้งหมดไปได้หรือ เฮ้อ ตลกสิ้นดี มรณะแห่งภูตปีศาจเนื่องจากท่านได้ช่วยข้าเอาไว้ก่อนหน้านี้ ข้าขอแนะนำให้ท่านหยุดวางแผนที่จะขโมยร่างกายของข้า มิฉะนั้นแล้วความพยายามในช่วง100 ปีที่ผ่านมาของท่านที่ต้องทนทุกข์ทรมานมา มันจะไร้ประโยชน์ ท่านควรคิดเรื่องนี้ให้ดีอีกครั้ง เจ้านี่เมื่อเผชิญหน้ากับข้ากลับไม่กลัวเลยเหรอ หรือว่าเจ้านี่จะใช้วิธีการบางอย่างเพื่อแจ้งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ฉิงหลง เฮ้อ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 เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้ตระหนักถึงทักษะอันเล็กน้อยของเจ้าหรือ การเปลี่ยนแปลงของสวรรค์เป็นปีศาจเกินขอบเขต ทุกอย่างจงเงียบสงบและตรวจหาไม่เจอ จงปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดซะ ฟิง ข้าจะพูดกับท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย เพราะคนที่กำลังมานั้นน่ากลัวกว่าที่ท่านคิดเอาไว้มาก ท่านควรจะปล่อยข้าไป ข้าจะได้ไปตามล่าพวกสมาพันธ์คำฟ้า ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่บอกใครเกี่ยวกับท่านทั้งนั้น เฮ้อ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 ข้าก็อยากจะรู้นักว่าใครกันที่น่ากลัวไปกว่าสองพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองในเขตด้านล่างนี้ เลิกพร่ำได้แล้ว ข้าจะกลืนกินเจ้าในครั้งเดียว ฮะฮะ เปลวเพลิงจิตวิญญาณแห่งปีศาจจับต้องไม่ได้และไม่มีตัวตน ขนาดแกนกลางทองคำอัครามังกรยังไม่สามารถต้านทานมันได้เลย ตอนนี้ข้าจะชิงความคิดและจิตวิญญาณของเจ้า และเจ้าก็จะค่อยๆหายไป ความเงียบที่ไร้พรมแดน เปลวเพลิงจิตวิญญาณแห่งปีศาจจงเผาไหม้เดี๋ยวนี้ มรณะแห่งภูตปีศาจ ท่านควรจะหยุดมันเดี๋ยวนี้มิเช่นนั้นแล้ว เฮ้อ ปัญญาอ่อนจริงๆ เจ้ายังกล้าที่จะมาข่มขู่ข้าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้อีกเหรอ เกินกิน ฮ่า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  ฉินหนานเอ๋ย เห็นไหมว่าจิตวิญญาณของเจ้าถูกเผาไหม้จะหมดแล้ว เจ้าจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป และพรสวรรค์ทั้งหมดของเจ้าจะต้องเป็นของ อะไรกัน กระบี่นี่คุ้นๆจัง เจ้าเป็นใครส่วนข้าชื่อทางซินซาง หา ทางซิงซานหรือเจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ ข้าจำเจ้าได้แล้วเจ้าก็คือมรณะแห่งภูตปีศาจนี่เองเนื่องจากเรารู้จักกันไม่จำเป็นจะต้องเสียอะไรไปมากความข้ามีสองทางเลือกให้เจ้าเลือกทางเลือกที่หนึ่งเจ้าจงเป็นคนรับใช้ในชีวิตที่เหลือของเจ้าทางเลือกที่สองก็คือตาย เราสามารถพูดคุยกันได้นะ เพลี้ยเพลี้ย มรณะแห่งภูตปีศาจเจ้ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ อย่าบอกนะว่าผู้นำสูงสุดทั้งสามมาที่นี่ก็เพราะฉินหนานเพียงคนเดียว ข้าไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วตายซะ หยุดนะถ้าเกิดพวกเจ้ากล้าขยับมาแม้แต่นิดเดียวข้าจะกำจัดจิตวิญญาณของเขาให้ละเอียดเป็นผุยผงจักรพรรดิแห่งการทำลายล้างและพวกเจ้าทั้งสามคนข้าไม่รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้สนิทสนมกับพวกเจ้ามันเป็นความผิดของข้าเองมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะไว้ชีวิตข้าและข้าจะคืนเขาให้ นี่เจ้าคิดว่าเจ้าฝันอยู่หรือยังไง ทางซิงซานเนื่องจากเจ้าจะฆ่าข้างั้นข้าก็จะลากเขาไปด้วย ไม่ดีแล้วรีบช่วยเขาเอาไว้เร็ว ทักษะย้ายมวลสารเจ้าจงไปตายซะ เจ้ากล้าที่จะล้ำเส้นความตายคือทางเดียวในสิ่งที่เจ้าจะได้รับเฮ้นี่คือ บังอาจ ท่านอาจารย์ท่านผู้นำศักดิ์สิทธิ์ฉิงหลง นี่เขาคือผู้นำศักดิ์สิทธิ์ฉิงหลงชิบหายแล้ว ตายซะ ท่านผู้นำศักดิ์สิทธิ์โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้ายอมแล้วข้ายินดีที่จะเป็นทาสรับใช้